เมื่อวันที่หลวงพ่อเพิ่งขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยได้จะบอกให้ลูกหลานพระเนนศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเออหลวงพ่อไปที่ไหนบ้างอหลวงพ่อออกจากวัดวันที่สิบสามวันที่สิบสามหลวงพ่อเดินทางลงไปไปขึ้นเครื่อง ที่อุดรแล้วก็ลงภูเก็ตเลยนะบินยาวเลยนั่งเครื่องจากอุดรภูเก็ตใช้เวลาชั่วโมงกับ50นาทีถึงภูเก็ตพอถึงภูเก็ตคณะจัดทายาญาติโยมลูกหลานทางนู้นเขาก็มาตอนรับขับสู้อยู่ที่ห้องวีไ ของ VIP ก็ได้มาพูดกันว่าพ่อของท่านคุบาเวกที่วัดไม้ขาว <c oughs> ได้มรณะลงไปเจ็บประชุมเพลิงวันที่14หลวงพ่อลงไปวันที่13ท่านเวกก็เคยมาอยู่ที่วัดของเราหลวงพ่อถามว,ว่าเวกเคยไปอยู่วัดนาคำน้อยกี่ปีบอกว่า9ปีครับโอ้ าอยู่ที่นี่ไม่ไม่เคยไปไหนอยู่ที่นี่เก้าปี <c oughs> อยู่ที่วัดนาคำน้อยแต่นี้นก็พอหลวงพ่อวัดไม้ขาวมรณะภาพลงไปทางท่านอาจารย์เขียวที่เป็นพระเป็นลูกศิษย์ก็เลยเห็นว่าท่านเวกพอมีอายุพรรษาสมควรที่จะไป ดูแรลรักษาวัดแทนพระอาจารย์ได้ก็เลยนิมนต์ท่านเวกลงไปมาขอกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เอาเหตุว่าจะเกิดประโยชน์เอาไปาเบรกก็นิสัยดีอยู่นิสัยเรียบร้อยจากนั้นก็ท่านก็ไปลงไปอยู่ที่นี่แจังหวัดภูกเก็ตพอลงไปคราวนี้ท่านทรา,า,าบข่าวว่าพ่อท่านมรณะ พ่อท่านตายอายุ79ปีหลวงพ่อจะไปงานของของกับผมพ่อของผมได้ไหมเราก็อืพอไปถึงแล้วก็สี่ห้าหกโมงสี่โมงห้าโมงกว่ากว่าอเอา,าวันพรุนี้คงไม่มีเวลาฉันยังหันเสร็จแล้วก็คงจะมาขึ้นเครื่องกับอุดอหลวงพ่อก็เลยตกลง เอาไปโอ้คิดว่ามันจะใกล้นะไกลมากๆเลยร้อยกว่ากิโลาจากสนามบินภูเก็ตวิ่งไปพังงา,าแล้วก็ไปงานศพของท่านพอไปถึงในใญาตโยมยังเต็มอยู่ประมาณชักสามสี่ทุ่มสามทุ่มกว่า,วาเกือบสี่ทุ่มญาติโยมยังรอคอยที่นั่น จากนั้นหลวงพ่อเขาก็ไม่ได้สวดอะไรละเขานิมนต์หลวงพ่อขึ้นเป็นองค์แสดงธรรมหลวงพ่อก็ได้แสดงธรรมพอสมควรจากนั้นก็พอเทศเสร็จแล้วก็มอบอะไรให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้เรามาแบบกระทันหันมาคราวนี่ล่ะไม่มีอะไรมาแจกศรัทธาญาติโยมพระลูกหลานพอเทศจบแล้วก็หลวงพ่อก็ให้สินให้พรแล้วก็กลับมาหาที่พัก วิ่งมหาที่พักที่ยวนพึ่งที่วัดทันดุงที่ตรงไปที่จะทอดผ้าป่าวันที่สนะิบห้าลวงพ่อลงไปกลับมามาถึงหยวนพึ่งเ,เที่ยงคืนกว่านะเห็นไหมหลวงปู่หลวงตาของลูกหลานทั้งหลายเนี่ยอายุเจ็ดิบนะเดี๋ยวนี้นะ ทะเลทลทะแลดใช้แบบอุดตลุดเลยว่างั้นอ่ะนั่งรถโอ้กว่าไปถึงวัดของท่านุงเที่ยงคืนกว่ากว่าจะได้นอนเกือบตีหนึ่งพงนีในเช้าก็บินทบาดเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงคนมันเยอะเยอะมากเลยนะพี่น้องนานนานทีหลวงพ่อไม่ได้ลงภูกเก็ตถึงห้าปี ไม่ได้ลงภูเก็ตตั้งแต่ปีห้าสามประลงไปรับที่ดินที่วัดหลังสารที่เขาถวายที่ดินหลวงพ่อก็รับแล้วก็มอบให้วัดหลังสารศรัทธาย,ยาติยมเก่าแก่ของภูเก็ตหลวงพ่อรับเสร็จแล้วก็ไม่ได้ลงไปพ,พอปีห้าสี่งานลวงตาใช่ไหมละ่ะลวงตามรณะภาพพอเดือนสิบสองเท่านั้นลวงปอลวงตาก็ป่วยเดือนพิจิกานะ หลวงพ่อจาจาได้วันที่11 12พฤศจิกาหลวงตาเริ่มป่วยแล้วก็จากท้านทัานก็มรณภาพปีทั้งปีปี54พอปี55นี่ก็ดูแลกิจการที่จะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์อย่างไรก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายพอปี56หกลงปู่จามก็มรณภาพอีก แล้วก็ดูแลงานหลวงปู่จามปีพอปี5-7ปีที่แล้วับประชุมเพิงพระราชทานเพิงสรีระของหลวงปู่จามก็จะเสียดได้ครับเหนื่อยพอสมควรไม่อยากจะไปไหนนะพอปีนี้ปี5-8นับนับดูข้อมือดูแล้วก็โอ้หลายปีพอสมควรไม่ได้ลงไปภูเก็ตนะเพราะนั้นไปข่าวนี่ก็รู้สึกว่าลูกหลาน ศรัทธาญาติโยมมาลุมมาตุ่มอุ่นอนหน,นาฟ้าขั้งฮะจากนั้นพอฉันขันเสร็จแล้วก็หลวงพอ่อก็ได้กลับมาเคลื่อนเครื่องมาหลงที่อุดอรเกือบมือกะเกือบค่ำนะก็มาพักที่วัดรวมธรรมพุ่งในเช้าตื่นเช้าก็ไปที่วัดโรงใหญ่บ้านโรงใหญ่อำเภอเสียงหวางอำเภอเสียงหวาง ตำบลเสียงหวงังอำเภอเอ่อํเภอเพนจังหวัดอุดรธานีของเรานะ่ยนะไปกัไปงานผูกพัทสิมมาฝังลูกนิมิะแต่หลวงพ่อไปเห็นแล้วก็โอ้งานใหญ่อ่แต่ตาตามให้จริงงานใหญ่ถ้าหากว่เป็นงานกรรมฐานาก็ ตัวสรุปแล้วก็คือเป็นงานเป็นงานพุทธพาณิชไปสักหน่อยที่หลวงพ่อไปเห็นนะแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อไปถ้าจะไปพูดก็เหมือนกับตีปลาหน้าชัยไปพูดก็ไม่เหมาะแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อไปเห็นแล้วก็ไม่สบายใจตามแนวแถวของกรรมฐานถ้าเป็นกรรมฐานแล้วก็ควรจะทำแบบเรียบง่าย ตามแนวปฏิปทาขององค์หลวงตาถ้าเราจะยึดแนวแถวองค์หลวงตาคือเอาถ้าเราจะยึดทางฝ่ายพุทธภาณิชย์ทางโลกเ,เราก็ทำแบบทางโลกไปแบบทางปริยัตไปก็ได้ก็ได้ทั้งสองอย่างในทางเลือกแต่มันจะเป็นกรรมฐานก็ไม่ใช่จะเป็นปริยัตก็ไม่ใช่จุดนี้เป็นจุดที่ หลวงพ่อไปเห็นแล้วก็อ,อ,อยากจะบอกกล่าวย้ำเตือนพวกน้องๆงงเหมือนกันนั่นแหะให้ยึดแนวแถวปฏิปทาขององค์หลวงตาไว้ดีกว่าออพอลูกศิ์ลูกหาเราเป็นลูกศิ์ลูกหาหลวงตาเ,เครื่องภายนอกเราจะไปเสะแสวงหามากโกนจนเกินไปมันก็ไม่ดีแต่หลวงพ่อไปเห็นแล้วก็เอ้าฟัง,ฟ,งฟังดูทําผ่านไป แต่เห็นด้วยไหมสบายใจด้วยไหมก็ไม่ถึงถึงขนาดนั้นแต่ว่าจะขัดเคืองไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นอีกเหมือนกันแต่เป็นกาวกะย้ำเตือนกล่าวถ้าเป็นไปได้นะ้นองๆทั้งหลายให้อยู่ในแนวแถวขององค์หลวงตาไว้เนี่ยจะดีกว่านะถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงตานะ <c oughs> ถ้าจะถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงตานะ คือหลวงพ่อก็ย้อนมาหาหลวงพ่ออีกเหมือนกันเ,นเอ๊ะพ่อเราเนี่ยเคยแจกพระให้ศรัทธาญ,ญาติโยมหรือเปล่านะก็เลยลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเนี่ยก็เลยเอ้าก็หลวงพ่อก็ยังแจกพระอยู่เนี่ยจะาอาวาอบางทีสงการเนี่ยหลวงพ่อก็ได้รับเหรียญจากครูบาอาจารย์มารับพระผงม,มาได้รับพระมาจาก ทางวัดบวชมาเรือกว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนที่เอามาหลวงพ่อก็เลยเอเออแจกเป็นเอาไปกราบไปไหว้เป็นที่ระลึกเนื้อลูกหลานเนื้อยามขับขันยามคิดทุกอกทุกใจมาให้ลึกถึงพระถึงเจ้าเนื้อเนี่ยอา้าวแจกหลวงพ่อก็เลยแจกเนี่ยแจกพระแต่หลวงพ่อไม่เคยทำนะคณะนรัตไญาตโยมตั้งแต่ระลึกย้อนหลังมาเนี่ย หลวงพ่อไม่เคยอนุญาตให้ใครผู้ใดใครผู้หนึ่งสร้างพระหล่อพระนะหล่อเหรียญของหลวงพ่ออีกต่างหากหลวงพ่อไม่เคยเไม่เคยพูดไม่เคยคิดว่าจะเป็นพุทธพาณิชย์มั้งนั่นแหอ,ะอจะเป็นธรรมธรรมพาณิชย์มั้งนั้นแหลทธรวานิชธรรมพาณิชยนะ์จะเอาธรรมแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนจิตไทายใจโยมไม่ขายต่างหากฟรีนะ อย่างหลวงพ่อพูดตอนเชาน้าฟรีตลอดนะ,ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนอย่างน้อยก็ให้มีขันติคือความอดทนอย่างเดียวนั้นหนะลวงพ่อก็พอใจแล้วนะ,ะแล้วก็หลวงพ่อเคยสมัยองค์หลวงตาหลวงตาเคยแจกไหมหลวงพ่อเคยเห็นอยู่กับท่านเวลาเป็นเวลา10กว่าปี14ปีหลวงพ่อก็ไม่เคยเห็นท่านแจก พระแจกเหรียญอีกเหมือนกันนะหรือว่าหลวงพ่อออกมาแล้วออกมาจากท่านแล้วเนี่ยท่านอาจจะแจกหลวงพ่อกับยังมองไม่เห็นอาจจะสายวิดีโอดูก็ได้นะแต่ละเช้าเนี่ยมีไหมหลวงพ่อก็อยากจะเห็นเหมือนกันหลวงพ่อหลวงตาแจกพระแจกเหรียญเนี่ยหลวงพ่อก็ยังมองไม่เห็นอีกอมีหรือเปล่าแต่หลวงพ่อเนี่ย เคยมีไหมที่เขาถวายหลวงตามีนะห <c oughs> ลวงพ่อก็เคยได้เป็นเป็นกระปุกเหมือนกันนะสมัยหนึ่งท่านองค์ก็บนตีดตร์เชาท่านสร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านก็มากราบองค์หลวงตาหลวงตาครับสรงพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมอยากจะทำเหรียญเพื่อแจกผู้ที่คนคู่คนที่ เข้ามาเกี่ยวข้องหลวงตาจะอนุญาตไหมหลวงตาถ้าเป็นของพ่อแม่ครูบาอาจารนยะ์ท่านก็ไม่ว่าอะไรดนะังนั้นพวกท่านองค์ขบวนตีกับคณะท่านก็เลยทำที่เหรียญขึ้นมาสามเหรียญเหรียญทองเหรียญทองแดงแล้วก็เหรียญเหรียญเงินสีเงินไม่ใช่เงินหรอกทองแดงก็คือเป็นทองเรียกว่า สีทองคำนั่นก็คือชุบให้เป็นสีทองแต่เป็นลักษณะเหรียญแปดเหลี่ยมจากนั้นเขาก็ทํามามาก็มีหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวสมันยังมีอยู่นะหลวงตา,าท่านก็นั่นท่านก็เมตตาปุกเสกพูดง่ายๆท่านก็ไม่ได้ปุกเสกหลวงปู่มั่น,นท่านตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูาชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สุดแท้แต่ท่านยางนึกยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะหยั่งถึงท่านได้แต่ท่านเห็นนั่นหนักนั่งรับตา<笑><笑>เอเอเสร็จแล้วก็ท่านองค์บนตีท่านก็เอาไปถวายครูบาอาจารย์จากนั้นท่านเอาถวายหลงตาเนี่ยถวายลงตาเป็นทงถุงเหมือนกันหลายถุงเหมือนกันนะหลวงพ่อก็เห็นอยู่ในกุฏิท่านโหนานอยูอ่พอต่อมาในท่านก็เ ท่านไม่แจกนะก็แปลกเหมือนกันนะทั้งแถบทั้งที่เป็นเหรียญลูกปูมันแท้ๆเนะ่ยเป็นอาจารย์ของท่านท่านไม่แจกท่านเพื่อไปเอาไป,าไ,ป,าไ,ปไหนเข้าไปหลวงพ่อก็เลยได้มาเป็นกระปุกเนะี่ยท่านเยือนเจคุณเยือนสุรินเลยยังต่อว่าหลวงพ่อพอได้มาท่านเยือนก็มาได้สนใจเอามาให้หลวงพ่อหลวงพ่อมากระแจกดะเหมือนกันเนะเอเอ รู้สึกว่าเป็นที่สนใจของคนมากทีเดียวแล้เหรียญรุ่นนี้ว่างั้นเดี๋ยวหลวงพ่อก็แจกแจก,แจกไปท่านไม่แจกหลวงตานะแต่ตบหลวงพ่อก็เลยเห็นให้พระให้ย่อมให้ใครต่อใครมานะใครมาก็ให้ไปเหรียญแปดเหลีย 8, หล่ยมเหรียญหลวงปู่มั่นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นที่สร้างที่อายุปี2อ1 8ริมังิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่น อันนั้นะข่าวนั้นแหะข่าวหนึ่งที่หลวงพ่อได้เหรียญจากองค์หลวงตานะจากนั้นองค์หลวงตาทัานกับไปนู้นดอีกพระธาตุจอมกิติเชียงรายวันเชียงใหม่เชียงรายนะไปกับเจ้าพระคุณสมเด็จเขาก็รอเหรียญมาอีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่เหรียญน,นั่นนะอันนี้นเหรียญเป็นเหรียญผ้าผงอพอได้มาก,ก็หลายถุงเหมือนกันเขาถวายท่านท่านก็ไม่แจกเหมือนกันนะท่านก็โยนท่านก็ให้หลวงพอนะ่อหลวงพ่อก็มาก็เลยแจกหลวงพ่อก็คงจะเป็น ติดนิดสัยแจกเหรียญขราวนั้นมามาถึงจุดนี้นะหลวงพ่อ,อยังคิดนนะพอได้เหรียญมาหลวงพ่อก็เลยแจกเออพอแจกมาก็เลยนี่แหละเอแต่หลวงพ่อไม่เคยทำนะอไม่เคยไม่เคยทําไม่เคยสร้างเองเอแต่เห็นพวกน้องๆทั้งหลายาบางองค์คนนั้นมันก็ไม่ถึงกับขายเราให้เช่าเหมือนกันเถอะเ <laughs> ช่า ช่าพระแต่หลวงพ่อก็เออไม่ดีแล้วลูกหลานขนาดสารณะ,ะที่พึ่งของตนเองยังขายได้ขายอย่างอื่นไม่ต้องว่านขายหมดทุกอย่างเอ,อขายกระทั่งสารณะ,ะพุทธังทำมังสังขังสารนางคัจฉามิขายกระทั่งสารณะ,ะของตนเองมันก็ไม่น่าจะถูกนะถ้าแจกแจกเพื่อหวังอย่างอื่นแจกเพื่ออะไร เอาไปกราบไปไหว้เอาไปเคารพสักการะบูชานะอันนี้ก็น่าจะถูกหลวงพ่อว่านะแต่ว่าตามไม่จริงหลวงพ่อกรแจกอย่างที่ได้บอกได้กล่าวให้กับคณะตถาญาติโยมลูกหลานได้ฟังนี่แหละเพราะเดี๋ยวนี้กําลังมากมายไม่รู้อะไรตัวไม่อะไรเรื่องพุทธพาณิชย์นี่น่าคิดน่าห่วงเหมือนกันนะแต่ถึงยังไงหลวงพ่อพูดกล่าวนี่ก็ อาจจะไม่สบายใจอาจจะกระเทือนบางกลุ่มบางหมู่บางคณะแต่ถึงยังไงก็เถอะหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อพูดเป็นธรรมนะพูดเป็นธรรมไม่ได้รังแกเบียดเบียนผู้ใดใครผู้หนึ่งถูกต้องไหมที่นำถึงนั่นมาอย่างที่หลวงพ่อพูดถ้าหากลุ่มที่หรือ,อไม่สสแสวงหาผลกำไรก็คงโอ้หลวงพ่ออีนี่พูดถูกแก แต่พี่อีกกลุ่มหนึ่งว่าหลวงพ่ออินพูดได้ยังไงพูดอย่างงั้นมันกระทบกระเทือนนะ่ยคงจะว่าอย่างงั้นก็มีอีกเหมือนกันนั่นแหละเพราะนานาจิตตังนานาทัศน,นะะแต่ถึงยังไงก็ตามผู้ใด,ดเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออินห้ามเด็ดขาดถ้าว่าผูดด้ใดก็ตามนะท้าทำรูปทำเหรียญของหลวงพ่อเพื่อไปจำน่ายถ้าหลวงพ่อรู้นะหลวงพ่อจะขีดเหมือนกับช็อกกันมดอย่างนั้นะไม่ให้เข้าวัดนะ การมดกันการวัดไว้เลยนะองียอยากเข้ามาใกล้นะเดี๋ยวมันเปื้อเปื่อนมันเปื่อเปื้อนหลวงพ่อมันศกปลกนะเราจะไปเสาะแสวงหาอะไรบวชมาเพื่ออะไรบวชมาเพื่อเงินใช่ไหมบวชมาเพื่อหน้าเพื่อตาเพื่อจะได้วัตถุอย่างนั้นใช่ไหมก็ไม่น่าจะถูกบวชมาเพื่อหวังมรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานไม่น่าจะทําอย่างนั้นอีกเหมือนกันอ่ อย่างลุงปูร่าพูดถ้าเงินไม่บริสุทธิ์อย่าเอามาเราไม่กินเราไม่ใช้เงินไม่บริสุทธิ์เราจะกินดินเราจะกินใบไม้แห้งจะดีกว่าที่กินเงินใช้เงินที่ไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นนี่หลวงพ่อฟังลวงปูร่าแล้วหลวงพ่อจังจำไม่ลืมถึงใจเพราะนั้นถ้าหากว่าสิ่งใดก็ตามไม่เป็นศีลไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ไม่ถูกท่องตามคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วนะพวกเราควรจะมองดูมองดูแนวแถวปฏิปทาของท่านพาดดำเนินอย่างไรวิดีโอของท่านก็ฉายดูสิขนาดที่ท่านป่วยขนาดนั้นนะท่านยังยกเขาขึ้นข้างหนึ่งบาดของท่านก็ยังมาไว้ข้างหน้าท่านยังฉันในบาดให้เห็นอยู่ ลูกหลานทุกวันเนี่ยทิ้งบาททิ้งบริขารดูดูแลมันยังไงยังไงอีกเหมือนกันนะพูดทางนี้ทางนั้นเ,เราไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองเด้เพูดให้ลูกให้หลานให้พระให้เทนให้ทุกคนได้ฟังถ้าไม่เชื่อหลวงพ่อกเอาสายวิดีโอย้อนหลังดูก็ได้มีตั้งเยอะแยะวิดีโอขององค์หลวงตา่วังไปแล้วเมื่อดูเพื่อเห็นแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติอันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่ดีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดําเนินดําเนินการอย่างไรดําเนินอย่างไรเราก็ยึดแนวแถวปฏิปทาของท่านไม่ดีกว่าเหรอ,อแต่เราอยากจะเป็นลูกศิษย์ของท่านแต่เราแหวกแนวนะมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ,อะตอนนี้ไปวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดอีกแนวหนึ่งนะ,ะแนวหนึ่งนะวันนี้นะ,อะตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร สัพพาโรขาวินิมุตโตสัพพาสันตาปวาวันสิโตสัพพะเว ระมาเตงกันโตเนบโมตจะตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชานตุสัพพารโควินาสาตุมาเตภาวตวันตารโยสุกิติขายุโกมภ วาภิวันานาสินลิสานิจจวุธาปาจายินโนจัตตารุธรรมาวธาติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายวัฒากาธานาวัฒากาสิริวัฒากายะสวัฒากาภาลาวัฒกาวันนาวัฒากาสุขวัฒ ทากาโหตุสาพาทาทุกขาโรคาภัยยาเวลาโสกาสาัตุจูปาทาวาอานกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสยาส,าส,าส,ายสินทิธานังลาภสทีภาคยังสุขังพลังศิ ริอายุจวัน,นโนจะโจพคังบุตรจัยสวัสวิ์สาจะอายุจชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพมังคลังรักขันตุสัพตสวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธา,าสุธี พาวันตุเตมภาวตุสาผามังคลังรักขันตุนสาผาเทว,วตาสาผาธรรมมานุภาเวนสาธาสธิภาวันภาวตุนสาผ้ามังคาลังรักขันตุนสาผา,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 าเทว,วตาสาภาสังฆานุ พาเวนัสธาโสติภาวันตุเต